ขณะที่ความกังวลเกี่ยวกับโอกาสการขยายวงของสงครามไปสู่ระดับภูมิภาคก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากแกนนำระดับสูงของกลุ่มฮามาสถูกปลิดชีพในกรุงเบรุตของเลบานอน กลุ่มฮามาสและพันธมิตรในภูมิภาคต่างก็ออกมาชี้นิ้วไปที่อิสราเอลว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ แต่อิสราเอลยังไม่แสดงความรับผิดชอบ อาคารแห่งหนึ่งในย่านดานิเย่ทางตอนใต้ของกรุงเบรุตได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากถูกโจมตีด้วยโดรนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก คนนะครับ การโจมตีอย่างอุกอาจยิ่งเติมเชื้อไฟให้ความขัดแย้งมากขึ้น เนื่องจากซาเลอัลอารูรีรองผู้นำฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสเสียชีวิต ซาเลถือเป็นแกนนำกลุ่มฮามาสที่ถูกปลิดชีพในต่างประเทศคนแรกครับ หลังจากอิสราเอลส่งสัญญาณถึงแผนการนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอิสราเอลยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบนะครับ บอกเพียงแค่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่การพุ่งเป้าโจมตีดินแดนของเลบานอน การเสียชีวิตของซาเลได้จุดกระแสประท้วงที่เมืองรามาลาในเวสต์แบงก์หลังจากประชาชนหลายร้อยชีวิตเดินขบวนไปตามท้องถนนกลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องให้ฮัสซัน นัสราลาผู้นำกลุ่มเฮสบอลลาในเลบานอนเร่งดำเนินมาตรการตอบโต้การสังหารผู้นำเบอร์สองของกลุ่มฮามาส
الشيخ صالح يعز على قلوبنا خبر ونبأ استشهاده صعب جدا، ولكنه ليس خير من آلاف وعشرين ألف شهيد ارتقوا إلى عليين في يعني في غزة. بالتالي قد حاز المجد، ويعني نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون الآن في عليين عند الله سبحانه وتعالى وعند النبي صلى الله عليه وسلم.
การเสียชีวิตของซาเลจากการใช้โดรนโจมตีครั้งนี้ยิ่งจุดกระแสประณามจากกลุ่มฮามาสและพันธมิตรใต้ร่มเงาของแกนแห่งการต่อต้านนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวของอิสมาเอลฮานิเยผู้นำกลุ่มฮา
والاعتزاز،
มาส
وبمزيد من الإيمان والإصرار
ที่ออกมาระบุว่าการสังหารซาเลเป็นการก่อการร้าย
على مواصلة درب الشهداء.
และละเมิดอำนาจอธิปไตยของเลบานอนอย่างร้ายแรง
ننعى إلى شعبنا. نؤكد أن اغتيال الاحتلال الصهيوني للأخ القائد الوطني الكبير المجاهد الشيخ صالح العاروري وإخوانه من قادة الحركة وكوادرها على الأراضي اللبنانية هو عمل إرهابي مكتمل الأركان وانتهاك لسيادة لبنان وتوسيع لدائرة عدوانه على شعبنا وأمتنا، ويتحمل مسؤولية تداعياته الاحتلال الصهيوني النازي.
فلسطيني.
ขณะที่ฮอสเซนอาเมียอับดอลลาเฮียนรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านระบุว่าการสังหารซาเลเป็นการก่อการร้ายอันขลาดเขลาของอิสราเอล ส่วนกลุ่มเฮสบอลลาออกมาขู่เตรียมล้างแค้นให้ซาเลด้วยนะครับและประณามการเปิดปฏิบัติการโจมตีในเมืองหลวงของเลบานอน ความเคลื่อนไหวของพันธมิตรแนวร่วมของกลุ่มฮามาสนำโดยอิหร่านแบบนี้ทำให้กองทัพอิสราเอลต้องเตรียมความ
חיפה, העיר השלישית בגודלה בישראל.
พร้อมรับมือทุกสถานการณ์
ושאלה שנייה ברשותך, האם אתם מתכוונים
צה"ל נמצא במוכנות גבוהה מאוד, בכל הזירות, בהגנה ובהתקפה. אנחנו במוכנות גבוהה לכל תרחיש.
อุณหภูมิความขัดแย้งจากสงครามในกาซามีแนวโน้มร้อนระอุมากขึ้นจนองค์การสหประชาชาติต้องแสดงความกังวลต่อการขยายวงของสงครามนะครับวันนี้กองกำลังรักษาสันติภาพขององค์การสหประชาชาติในเลบานอนเรียกร้องให้คู่ขัดแย้งอดทนอดกลั้นเพื่อไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามบานปลายเป็นวงกว้าง ด้านโฆษกของเลขาธิการองค์การสหประชาชาติระบุว่าการสังหารซาเลน่ากังวลอย่างมากและสะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงของความขัดแย้งในระดับภูมิภาคด้วย
Because of the escalating tensions and the fragility of the situation in the region, we are calling to, for maximum restraint from all parties. We don't want any, any rash, any rash actions that could trigger further violence.
لهذه الفترة الطويلة من الزمن.
แล้วซาเลเป็นใครนะครับซาเลอัลอารูรีวัย ห้าสิบเจ็ดปี
يعني لم يكن لم نكن نفكر فيه،
ดำรงตำแหน่งรองผู้นำฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮา มาส
لكن هذه القضية وتصاعد موضوع القمع
ถือเป็นแกนนำ ระดับสูงผู้มีบทบาทสำคัญทั้งปีกการเมืองและปีกการทหาร
والاعتقال والتعذيب في الأشهر الأخيرة طرح الموضوع على جدول الأعمال.
ซาเลเกิดที่หมู่บ้านชานเมืองรามาลาในเวสต์แบงก์มีส่วนร่วมในขบวนการเคลื่อนไหวอิสลามสมัยเป็นนักศึกษาในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มฮามาสแล้วก็ช่วยจัดตั้งกองพันอัลคาซามกองกำลังติดอาวุธขึ้นในเวสต์แบงก์ กระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่าซาเลให้เงินทุนสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของกลุ่มฮามาสในเวสต์แบงก์และอยู่เบื้องหลังการก่อการร้ายการลักพาตัวหลายครั้งนอกจากนี้ยังตั้งค่าหัวสูงถึง ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทให้แก่ผู้แจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมตัวซาเลได้สำเร็จนะครับ การสังหารซาเลภายในฐานที่มั่นที่กรุงเบรุตเกิดขึ้นหลังจากอิสราเอลก็เคยส่งสัญญาณปลิดชีพแกนนำกลุ่มฮามาสทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ว่าความมุ่งมั่นของอิสราเอลในการเด็ดหัวแกนนำกลุ่มฮามาสมันอาจจะนำไปสู่ผลกระทบย้อนกลับไปที่อิสราเอลในอนาคตเนื่องจากอดีตเป้าหมายของอิสราเอลจำนวนหนึ่งไม่คิดว่าการใช้ความรุนแรงจะสามารถกำราบพวกเขาได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับและผลจากการเดินหน้าปฏิบัติการดังกล่าวอาจจะปราบปรามกลุ่มที่มีแนวคิดสุดโต่งหรือว่ากลุ่มก่อการร้ายได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นครับ